นับถอยหลังอีกแค่2วันเท่านั้นก็จะหมดปี 64 แล้วนะครับในช่วงวันหยุดยาวปีใหม่แบบนี้ก็เลยมีประชาชนจำนวนมากที่แห่เดินทางกลับภูมิลำเนาส่งผลให้เส้นทางหลายสายการจราจรเริ่มคับคั่งมากขึ้นหนาแน่นมากขึ้นนะครับแต่ว่าช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาทั้งสายเหนือและสายอีสานรถยังคงเคลื่อนตัวได้ดีครับ เริ่มที่สายอีสานนะครับสภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพประตูสู่ภาคอีสานช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาตั้งแต่อำเภอเมืองสระบุรีการจราจรหนาแน่นเกิดปัญหาชะลอตัวเป็นระยะระยะแต่ตอน1 ทุ่มเศษที่ผ่านมาการจราจรคล่องตัวมากขึ้นนะครับทั้งในเขตตำบลแก่งคอยไปจนถึงตำบลทับกวางไล่ไปจนถึงอำเภอมวกเหล็กรอยต่ออำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ส่วนการเดินทางขึ้นสู่ภาคเหนือถนนสายเอเชียก็หนาแน่นตั้งแต่แยกบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจนเข้าเขตจังหวัดอ่างทองเขตอำเภอไชโยเนี่ยการจราจรค่อนข้างคล่องตัวนะครับแม้ว่าจะมีบางจุดที่ติดสะสมบ้างแต่ก็ไม่มีรถติดสะสมยาวเหมือนกับหลายปีที่ผ่านมา ตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทองยังแนะนำให้เลี่ยงถนนสายเอเชียไปใช้ถนนสายอ่างทองสุพรรณบุรีที่แยกป่าโมกมุ่งหน้าเลี่ยงเมืองสุพรรณบุรีเข้าสู่จังหวัดชัยนาทแทนเพื่อลดปัญหาการจราจร ส่วนเส้นทางลงใต้ถนนพระราม2ผ่านจังหวัดสมุทรสาครและสมุทรสงครามไปจนถึงแยกวังมะนาวการจราจรหนาแน่นนะครับในช่วงเย็นแต่ว่าล่าสุดช่วงเกือบๆ2 ทุ่มที่ผ่านมาการจราจรค่อนข้างคล่องตัวแล้วไปดูบรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือว่าหมอชิตกันบ้างนะครับมีประชาชนทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนากันอย่างคึกคักครับส่วนใหญ่จะไปที่ภาคอีสาน โดยวันนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ลงพื้นที่เพื่อมอบนโยบายแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการบริหารจัดการการจราจรและระดมกำลังตำรวจในสังกัดบชน.กว่า 14,000 นายช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนครับ ปีใหม่นี้นายกรัฐมนตรีขอให้คนไทยการ์ดอย่าตกพร้อมกับประกาศลั่นเลยนะครับว่าจะไม่ยอมให้โอมิครอนปิดเกมได้ง่ายๆเชื่อว่าปีหน้าจะดีกว่าเดิมครับ นายกรัฐมนตรีโพสต์ Facebook นะครับสรุปว่าเทศกาลปีใหม่เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขและการตั้งความหวังในสิ่งดีๆตลอดปีและตลอดไปของพี่น้องชาวไทยแม้ว่าชาวไทยและชาวโลกจะเจอกับการระบาดของโควิดมาอย่างต่อเนื่องกว่า2ปีแล้วแต่ไทยก็ร่วมแรงร่วมใจฝ่าฟันไปได้จนเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ดังนั้นช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่นี้ขอคนไทยไม่ประมาทใส่หน้ากากทุกครั้งและหากยังไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือว่าถึงเวลาฉีดเข็มกระตุ้นแล้วก็ขอให้รีบไปฉีดวัคซีนในสถานที่ต่างๆที่รัฐจัดเตรียมให้ นายกเชื่อมั่นว่าปี 65 ที่กำลังจะมาถึงจะต้องเป็นปีที่ดีขึ้นกว่าเดิมของประเทศไทยอย่างแน่นอน วันนี้ประเทศไทยพบผู้ติดเชื้อโอมิครอนกลายเป็น 740 รายแล้วใน 33 จังหวัดนะครับถ้าดูภาพรวมตามหน้าจอเลยครับสบครายงานติดเชื้อรายใหม่ 2,575 รายหายป่วยเพิ่ม 2,695 รายเสียชีวิต 17 รายยอดเสียชีวิตสะสม 21,647 รายครับ